อ๋อครับ สวัสดีครับ ไล่งัวครับ แล่นไล่ เมื่อยล้า มีเสียงเสาจักหน่อยนะครับนะ ขออภัยนะ SanMinifarm สวัสดีครับ ไล่มาจากถนนดำครับ ริมถนนดำ มาพอดีนี่ มาจุ่มกัน สิได้กลับไปไล่อีกอยู่ครับนี่ ไล่ซุมนี้ไปก่อนครับ จอถนนอยู่ทีมหนึ่งครับ ผมพอทราบสิมาไล่ให้บ่คุณครับ ไปครับนี่ พอดีมีคอกพ่อเตี้ยครับ คอกพ่อเตี้ย ตัวขาวๆครับ เป็นสัตว์ตะหมู่ว่านครับเนาะ มื้อนี้ก็หุ่มกันแซวครับเนาะ พ่อพันธุ์มีอยู่สองครับ นอกนั้นก็มีแต่ลูกเล็กเล็กแดงครับ ครับ ไปแล้วครับ แล่นให้พุ่นแล้วครับ อาจจะบ่ได้เห็นพุ่นครับ ขาวๆครับ เพราะว่าจังหวะไล่พอดี ตอนพอดีครับ เฮ้ย เฮ้ย บ่ไล่บ่กินครับนมนะ เฮ้ย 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 เสียงดังครับ เมื่อย <laughs> ไล่อยู่สามเจ้าครับนะ เหี่ยว แล้วก็พ่อทราย ที่มันมาปล่อยนำ บาดนี้บ่กลับจักเทื่อครับ ปล่อยไว้งานนี้บ่มีหญ้าครับ สิเมือแล้วครับ บ่กลับครับ ส่วนบ่ต้อมออกนี่บ่กลับครับ เอาออกจากนี่เลยดีกว่า บ่ซั่นบ่จบบ่สิ้นครับ อยู่นี่ก็ขาดข้อพ่อพันธุ์ครับ เอ้ย ยังเมื่อยบ่เซา ต้องไล่เข้าไปไกลๆกัน เมื่อใดก็เลาะทางโพด เฮ้ย เฮ้ย มีหญ้าก็จริงครับ เอาปล่อยไว้บ่ได้นี่นะครับ ปัญหา โอ้ย หญ้าไหม เหลือใจครับ หญ้าหวายครับ เหลือใจ เหลือใจ ถอนจักหน่อยก็ อู้ แกงเงาครับ พี่ครับ บักยางงามครับ นี่หญ้าหวายครับ นี่เป็นหัวไก่โอกแพร่แล้วนี่ อุ้ย เอา สัตว์ครับนี่ แพร่แล้วนี่ บักยางแพร่แล้วนี่ เฮ้ย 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 แพร่แล้วนี่ ขายากครับ ตายยาก เฮ้ย เฮ้ย อย่าไปให้งัวเจ้าของกัน แม่ได้ละ โอ้ ของขาล้ม เอ้า แม่แดง เห็นแม่แดงครับ คาดว่าแม่แดงสิได้กินครับ แม่แดง แม่แดง แดง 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 เอ้ย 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 แดง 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 นี่ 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 <laughs> ทั้งข้างนะจะบ่เห็นครับ แดง แดง <laughs> เอ้ย วันนี้บ่เห็นอีหลีครับ ตาเสืออีหลีครับ เฮ้ย เนี่ยนี่ได้เสียงครับ ตาฟางครับงัว ทั้งข้างนี่มองบ่เห็นนะครับ เห็นด้านหน้าครับ เอ้ย แม่เขาโค้งก็มีครับ เอ้ย บ่มีก็ต้องลัดออกจากนี้ก่อนครับ เพื่อความปลอดภัย เฮ้ย เฮ้ย เอ้า มีปัญหาหยังนี่ ไข่ห้างมันอยู่แถวนี้บ่ครับ ไป ไปดิ เฮ้ย นี่ เฮ้ย มา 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 ไป ไปเลย นี่ตัวดื้อครับ ถืกแส่ไปแล้วครับเนี่ย เฮ้ย ของไผนี่ ของพ่อเหี่ยวหรือว่าพ่อเหี่ยวนะ น่าจะเป็นพ่อเหี่ยวครับนะ เฮ้ย เฮ้ย สับ ไป กินหลายแล้วมื้อนี้ พอแล้ว เอาละ ท้องแล้วครับเนี่ย อาการอารมณ์แปรปรวนแล้วก็เลือกกินหญ้า แสดงว่าน่าจะท้องอ่อนๆ ครับเนาะ ผสมไปหลายรอบ ผสมปลาล่ะครับเนาะ ท้องอ่อนๆ ครับ แล้วเพิ่นเลือกกิน เลือกติกินน้ำกินหญ้าครับนะ เอ้ย เดี๋ยวลกนี่ใครก็ได้จักหน่อยนี่ เอา จักคำหนึ่ง เอา หวกมา นั่น ไป เอายัง ไปเลย เฮ้ย เฮ้ย สับหน่อย ปอกหน่อย เฮ้ย เฮ้ย ไป ว่าจะพาไปเบิ่งพุ่นก็คือสิบ่ไปดอกครับเนาะ ของพ่อเตี้ย เพิ่นเอาไปก็จะไล่ไปไกลครับ มันไปในขอบเขตเพิ่นแล้ว อยู่ในฝูงอะ บ่สมควรสิอยู่แล้วครับเนาะ นี่น่าจะลง มื้อนี้น่าจะลงเร็วครับ มันพ่อเหี่ยวกับแม่น้อมแล้วครับนะ ตัวเมื่อกี้เนาะ สับสน สับสน สับสนครับ ให้ดูสิ สับสน นี่อีกจุ่มหนึ่งครับ จุ่ม SanMinifarm อยู่นี่ครับ ลัดพุ่นให้ได้ครับ ตีลงไปให้ได้ครับนะ สุดจากงานนี้เราก็สิจบครับ ปล่อยไว้บ่ได้ครับ ปล่อยไว้ก็จะมีปัญหาครับ ให้กินหญ้าก็บ่มักครับ นี่ซุ่มหนึ่งครับ ก็มี นี่แม่ลูกเพิ่นเลยครับ นี่แม่นวลกับบุญโฮม โอ้ย สมโศกกับแม่เจย นี่ครับ อยู่ไกล ก็บ่ไกลเด้ เอ้า อยู่นี่ก็มานำ อันนี้สมโศก ตัวนั้นเป็นคูนบ้าน โอ้ สับสน เอิ้นไปเอิ้นมาสับสนงัวเจ้าของครับนะ เอ้า นี่สมโศก สมโศกก็กินอยู่ครับ หญ้านี่ หญ้านี่ก็ดีครับ แพดีครับ ประมาณว่าหญ้าสุรินทร์กับไปขายสุรินทร์ครับนะ นายสมโศกนะ สมโศกเป็นยังไง กินบ่ ว้าบ บ่เหลียครับ บ่เหลีย กินเสยครับ อยากกินอีกครับ อยากกินอีกครับ เรียกร้อง เรียกร้อง อยากเล่นคือเก่าครับ แต่ว่าเขาค่อนข้างจะยาวแล้วครับ มันแม่แดงครับ นี่ แล้วเลือกเฟืองให้ครับ อ่ะ ลองเบิ่ง เฟืองเบิ่ง กินบ่ นี่เลือกให้แล้วครับนี่ กินปะ ครับ ใช้ได้อยู่ครับ นี่ครับ รื้อเฟืองให้ครับ ก็จะบ่สนครับ จะสนอยู่นำคนนี่แหละครับ นั่น คิดว่า มาอีกแล้วครับคุณ คุณบ้าน นั่น นั่น พอแล้ว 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 นั่น ย่างมาแล้ว ดาราเฮา มาหยังครับ มาหยังครับ มาหยัง คิดว่าสิได้กินตลอดเวลาจั่งใดครับ เนาะ ลูกแม่แดงกับลูกแม่นวลครับ แม่นวลตัวล่าสุดครับนี่ คูณบาท แม่แดงตัวล่าสุดเป็นสีขาวครับ ไป มากินกะกาบครับ โง่ไป นี่ครับ ของแม่ดอนครับ เตรียมโตจะย้ายไปพุ่นครับ ข้ามฟากคือครับ แม่ดอนนี่ คอกแม่ดอน คอกหมู่นี่ครับเนี่ย พ่อฤทธิ์นี่ก็เอาดีกันครับ หาเลือกหญ้ากินกันครับ แมวขาวนี่ มากินอยู่ข้างทางดำครับ ก็ดีอยู่ครับ เลือกหญ้ากิน แต่ว่าปัญหาคือรถแล่นครับ นี่งามๆครับนี่ งามๆ ท่อนนี้จักอันเหมือนกันนะ โอ้ บ่ได้ครับ บ่ได้ครับ <laughs> หลบครับ หลบ หลบให้ไวครับ หลบให้ไว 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 บ่ทัน บ่ทันครับ นี่ครับ เอ้า กินมานี่ นี่แม่ เอา กัดเอาก่อน เออ ท่านเอ๋ย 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 อบอ้าวครับเนี่ย อากาศครึ้มๆ แต่อบอ้าวครับนะ พวกนี้ต้องตีครับ ต้องให้กินน้ำครับ กัดออกเลยครับ เออ เอาไปเลย เออ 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 กินสร้างพอทันครับนะ เอ้ย เอา บ่ต้องกินครับ น้ำบ่ต้องกิน เอ้ย เฮ้ย ทำท่ามากินน้ำครับ น้ำมืดครับ เอ้ย เอา เอา เอ้ย เอา บ่ต้องทำท่าเลย เอ้ย เอาไปเลย เอ้ย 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 คุณ ทางอยู่ข้าคุณ เอ้ย เอาไปเลย ตัวดีครับ ตัวดีครับนี่ เอ้ย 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 ครับ พวกนั้นกินขึ้นมาแล้วครับนะ มืดมันกินเอาครับน้ำนี่ นิสัยครับ นิสัย เอ้ย ไปเลย ไป ไป เอ้ย ไป ไป ไปเลย ไปเลย เอ้ย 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 ทำที่ครับ สายนนท์เนี่ยตัวดีครับ มื้อใดก็พาไปทางดำ กลับไปก็ไปทางดำคือเก่าครับ เอ้ย เอ้ยเลย เอ้ยเนี่ย ทีมงานเนี่ยครับ เอ้ย ลัดเสียมื้อเสียเว็นครับ แต่ละมื้อนี่ มันบ่ได้ฮู้เรื่องนะครับ รถแล่น คนขับก็บ่ได้สนใจล่ะครับนะ มันข่าวสองเจ้าสามเจ้าล่ะครับนะ เรื่องรถกับงัวนี่ วานเมื่อก่อนก็ปาดไปครับ ตามวัดโพนโคกพุ้นล่ะครับ ถ้าปาดแถวบ้านครับ ปาดอยู่บ้านจานว่าซั่น ตัดถนนครับ เฮ้ย เอ้ย เออ บ่ไล่บ่แล้ว ก็จังว่า นี่ครับ ไปนี่คือเก่าครับ บ่ไล่บ่แล้ว เอ้ย ขึ้นมา ขึ้นมาเลย ลุกขึ้น นี่ก็ดื้อครับ สองตัวนี่ ดื้อขนาด ดูดิ เอาดิ นอนเฉย เอาดิ เอาดิ ถืกตีแล้วบ่จื่อครับ เอ้ย เอาขึ้น ไปเลย เอ้ย ผมกับพ่อซักครับนี่ ตัวนี้ดื้อครับนี่ ดื้อ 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 เอ้ย ซื้อพันธุ์ครับเนาะ หาคนสามาครับนี่ พ่อซักสามตัวครับนี่ แต่มึนๆ ครับนะ เอ้า วันนี้ว่าพ้อกันส่ำนี้ครับนะ หัดงัวออกจากทางดำครับวันนี้ ใช้เวลาโดนเติบครับนะ แล่นเมื่อยคือกันนะ ขอบคุณท่านที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ